ตอนนี้เราอยู่กับคุณฟอร์ฟิล์มจริงๆเก่งเลยจ้ะ อันนี้ พอดีเซิร์ฟเวอร์ผมเข้าไม่ได้ครับ เลยต้อง ต้องขออภัยด้วยนะครับ เลยทำ part part ต่อไม่ได้เพราะเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาหน่อย อ่ะ แล้วก็ตอนนี้จะจะมาแล้วนะ อันนี้ part แรกเลยเพราะเซิร์ฟเวอร์มีปัญหา แวร์ลง Windows สิบอ่ะรอ เพจ อะไร อืมช่างมัน มามาหนึ่งจุดแปดละ อันนั้น save and ผมมันมันมีการรีวิวด้วยมีการรีวิวด้วย นี่ mod นะ mod ดูเลือด ภารกิจแรกก็คือต้องเอาชีวิตรอดอย่างนี้เลย อือหือโคตรช้าเลย อ่ะ อันหนึ่ง ใช้ได้อย่างเนี้ยเออ เนี่ย อันนี้ เออดูก่อน A D อะไรนะ รอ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 โอ้ยเข้าใหม่เลย ก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะเข้ามาขับทันทีได้เลย อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ สร้างเซิร์ฟแล้ว เออเอากล่องพิเศษไหมอ่ะเอาไปเลยเนี่ย เข้าเริ่มต้น การเอาดาวน์โหลดตรงสร้างภูมิเพจรอแป๊บครับ พอเล่นพอจะเข้าอะไรมันจะแหลกหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร หนึ่งนาทีแล้วหรอ เอาเร็วหน่อย อ๋อยังไม่เสร็จเลยโรงงานไก่ย่างห้าดาวอัตโนมัติ เดี๋ยวมัดไม่เขียนผิดเดี๋ยวไปเขียนใหม่ อ่ะ เสร็จยังวะ อ่ะ ก็เสร็จแล้วแหลกแหลก ตีตีตีไม่แหลกแล้วครับ ไม่แหลกแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ห้องห้องผม แต่ต้องประหยัดหน่อยตอนนี้ อือหือ เออแหลกแหลก มันทำไมมันแหลกเยอะจัง มับ อืมไป กล่องพิเศษหาย เอาเราจะเอามาทำมะเขือเลยนะ อาหารหาโคตรง่ายเลยต้นไม้ แต่ที่อันนั้นมีหีบ yes เย่หีบ เอามาตัดเล่นๆว้าว ผมไม่อยากจะหยิบเลย ผมแค่ นั่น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 ไม่ต้องทำอะไรมากๆ แค่ไม่ต้องทำอะไรมาก งั้นก็ขวานนะ เอาจากหีบในหีบเลยเนี่ยอย่างเงี้ย pickaxe มาดีก็ดีเหมือนกันเนาะ แต่ต้องใช้ไม้เยอะๆจะได้ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เลย อือหือนี่เอาชีวิตคืนแรกแต่เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาหน่อย เซิร์ฟเซิร์ฟเก่าอ่ะมันมีมันมีปัญหาหน่อย เข้าแล้วจะหลุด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  ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยว อันนี้เอาชีวิตรอดใหม่เลยเพราะอะไร เพราะ เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์มีปัญหา โอ้ย ต่อไป เออเจอหมูไม่เอา ผมได้ผมได้ทำการรีวิว mod ไปแล้ว ดูก่อน เอ้ย อะไรเนี่ย มันเป็น mod ครับ หมูอ่ะมันกินเจอเลย อือหือ เออเอ้ย เอามา หมูหนังไง เพียบเลย นี่นะ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งครับ รู้สึกว่ามีปัญหาหน่อย อืม จะเล่นหนึ่งจุดแปดไหมเนาะ อ่ะ งั้นขออภัยด้วยครับ อ่ะ หลังจากทำภาพตัดไปแล้ว อ่ะ ก็มาเล่นต่อ อ้าว เอาสร้างโลกใหม่ บางอันน่าจะเลอะลบมั่งค่ะ ลบ ลบก่อน อ่ะ สร้างโลกใหม่เลย กันมาเราลบการสร้างบุฟเฟ่ต์ นี่ อย่าเพิ่งครับ อ่ะ เรียบร้อย นี่ไง นี่ รีวิวมอดอยู่ หมู เลิศสิบเหรอ อืม ชัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ไง ได้แล้วเนื้อหมู ต่อไป ผมจะมาทดสอบว่าอันนี้แข็งแรงขนาดไหน เอ้า เฮ้ย เจอแอปเปิลเลย ตีนี้ทันใจมากเลย ก็ได้อยู่ฮะ จึ๊ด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  อืม อ๋อ นี่ม้วนอย่างไส้กรอกไปแล้ว ตัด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 โอ้ย แหลกเหมือนกันเลยเนาะ แบบพวกเราอยู่ในเกาะอ่ะ โอ้ no shit ไม่น่าอยู่ในเกาะเลย เออให้มันสว่างงี้วะเอาช่างมันอาจจะเป็นเพราะ โอ้ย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  ตายสิ โอ้โหเกาะนี้ ชิบหายแล้วไงอยู่ในเกาะ อือหือ นี่เราเซิร์ฟเกาะร้างเลย จริงด้วยขวานดีไหม ขวานเอาไว้สับ แต่เอามาฆ่าหมู เออ อ่ะ มา ใช้เป็นอาวุธได้ดีเลยนะ แต่เรา จึ๊ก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 โอ้โหแหลกเหมือนกัน ก็เดินต่อไป เดินเดินเดิน เดินโอ้โอ้โอ้ต้องหาที่อยู่ด้วยเอ้ย พวกอยู่ในเกาะ โอ้โนเชดอยู่ในเกาะ มันอยู่ในเกาะได้ไงวะอ้าวไม่อยู่ในเกาะ อ๋อ อ๋อบอกอันนี้ หาง่ายๆอ่ะ อือหือขุดเช้าเหมือนกันเลยเนาะ ตอนนี้ดู เอฟ สาม มัน พวกเราจะอยู่ ได้เมื่อต่อ ทำสะพานตรงนี้ที่นี่ อ่ะพวกเราก็ต้องขุดบ้านทำก่อน ตัดไม้ก่อนดีกว่า อือหือโอ้โหเช็ดเลย เออหัก เอ้ยอย่าเพิ่งกินผิดกินผิด โอ้โหโคตรช้าเลย จะมืดอีกแล้วแหละ ตรงนี้ก็ประตู นี่มันเกี่ยวอะไรด้วย ประตูตรงนี้ เออ อ๋อ อ๋อฮะ ตอนนี้อิ่มแน่แล้ว อ่ะ เอาชีวิตรอดหนึ่งเลยเนี่ยโอ้โหติดอย่างนี้อีก ก็ทำเฟอร์นิเจอร์ข้างบน ถ้า ยังไม่มืดก็ ก็ทำก็ทำบ้านเลย อ่ากูนี่รีบอยู่นะ เหมือนดินจะหมดแล้วด้วย อย่างโง่สิ จะไปโดนอือหือกินหมูหึ่งเลยแม่ หนูว่ากินอะไรเนี่ยอ๋อกินหมู อืมทำตอนทำคลิปเสร็จก็ได้กิน อ่ะงั้นก็ ก็มาต่อครับ อ๋ออ๋อ อ่า ต้องต้องต้องตัดต้นไม้มา มันที่ว่างไม่พองั้นผม วางตรงพวกนี้ก่อน ส่วนดินกูตัด ตัดทั้งไม้เลย นี่ เรา สามชั่วโมงผ่านไปเราเล่นอ่ะ อ๋อดิสนีย์ เอาเลยนะสี่โมงสิบเอ็ดนาทีเว้ย เดี๋ยวผมจะชี้ให้อะว่านาฬิกาผมอยู่ไหน อย่างโง่นะมันอยู่ อยู่ที่ทางขวาล่างหน่อย เออ ผมใช้ที่สองขีดกันละ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลบ มาเนี่ยเนี่ยเห็นเปล่าเนี่ย หรือว่าตรงนี้ นี่เวลาสี่โมงสิบเอ็ดนาที อ่ะก็ต่อเลย บอกเลยไม่เข้าใจ เราใส่ต้องไปดูการผสมมั้งเนี่ย อันหนึ่งขออภัยด้วย นี่อะไรเนี่ย A I L L ไม่ใช่ใส่แล้วกูจะมาเล่นเล่นสักหน่อย เอ็ม ซี เอ้ยไม่เอา เอ็ม ซี อันนี้ เอาทั้ง เอ็ม ซี แหละ อันนี้ เอ็ม ซี งั้นก็ต้องรอหน่อยอ่ะ ไอ้บอกนี่ก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ดินเพียบเลย โอ้โห เออขะ ขะยัง ชิง สงสัยกูประหยัดน้ำมากเลย ติดตรงนี้ชิง มาอย่างเนี้ย มาอันนี้ นี้เลย สโนบอล เอ้ยดูแล้ว อ่านเราไป อืม เอ้า มันบอกอะไร I don't wanna say นี่มันบอกอะไร อืม บอกอะไรเนี่ย อืม วิธีผสมมันยากที่ที่ถึงสุด เป็นวงดินเช่นนั้นไหนเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอันนั้นผสมอะไร ก็ช่างมันเนาะมา ไปต่อ ไม่มีวัวได้แถวนี้ ฝันร้ายสุดๆเลยไม่มีวัวตัวนี้แถวนี้ ได้แค่อันเดียวเองเหรอ เราก็รู้เรื่อง อ่าหลังจากนี่เรามา อันนี้โคตรรีบเลย เอา ที่ว่างไม่พออีกด้วย เดี๋ยวขยายเลย อือรีบเลยรีบมาไปเร็ว จะไม่มีวันนานยังกับคนยังกับคนไม่ได้คัดขี้ไข่นี่แตว อ่ะ อะไรเนี่ยหืม อ้าวสลับ อย่างโง่ หมับ จึ๊ก กูเกือบโง่นี่เมื่อกี้ <laughs> นี่ได้ทำหนึ่งอันพอดีเลย เดี๋ยวเปิดโต๊ะช่างนั้นมา อ่ะ หนึ่งอันมาสี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สี่อันก็อย่างดีกว่าที่ไม่ได้ ก็ไปต่อ ต่อ อีก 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 โอ้ย อือหือ แล้วก็ขุดต่อไป จะท้อเอาเล่นไม่ได้ท้อ นี่ทาน yes เราค่อยตะลุยเหมืองเนาะ อือหือ อือหือ ทานอ่ะเพียบเลย อือหือ pickaxe จะพังอีกแล้วด้วย อืม ก็ขออภัยเซิร์ฟด้วยนะครับ เซิร์ฟมีปัญหาหน่อย หิวอะไรตอนนี้วะ อืม ทำงานไม่เสร็จเลย มีตั้งหลายห้อง แถมไม่ว่างมาจะคุยได้ เฮ้ย เออ อะไรวะ อืม โอ้โห อีกชาติหนึ่งพอจะเสร็จเลยเนี่ยงาน เสร็จ ไหนลองตีดิ เออเจอพังเลย เออ งั้นก็เอาบล็อกที่ไม่ใช้มา มาปิดเลย อ่ะ ก็ไป บล็อกที่ไม่ใช้มาดิ ปิดปิด ปิดเอาไว้ ปิด อี ไม่ต้อนรับเว้ย อี เอ้ย ตรงนี้ก็เว้นเอาไว้ อะไรไม่รู้ ค่อย เออ ลืมไป อ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ ชิง ได้เวลาทำเหมืองแล้ว อืม ภารกิจนี่ก็ไม่รู้เรื่องจนเลเวลสองเลย อืม เดิน ไปต่อ ต่อ ต่ออีก เดี๋ยวว่าจะพาที่สองนะ อือหือ อือหือถ่านเยอะจัดเลย อ้าวติดเทียนไว้ด้วยเพื่อเป็นห้องอะไร เดี๋ยวผมเอาทินทีระเบิดเลย อืม โอ้โห ชาร์จหนึ่งคนจะเสร็จอย่างนี้เนี่ย อ้าว นี่ไง มืดตึกเลย ไป ไปต่อห้องอะไรอีก อ้าว ลืมทำอันนี้อีก อีกแล้ว ม็อกที่ไม่ได้ใช้ เอ้ย เดี๋ยว มัน มัน คือ ขี้เล่นนะ <laughs> ฮ่าฮ่าแร่เหล็ก มัน มัน คือ ขี้ เอา มาแล้ว โอ้โห ถ้ามีเยอะป่านนี้รวยเละอีก อ้าว ตรงนี้ลืม นี้
อย่าลืมกด subscribe ตามด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจให้ผมครับ เดี๋ยวผมจะ กด subscribe ให้ดูครับ ที่ติดตามนะครับ อ่าขอได้นะ